ค่ะวันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆนะคะ เอาใจคนทานเจด้วยนะคะสำหรับเมนูต้มถั่วเขียววันนี้นะคะทำง่ายๆแล้วก็ทานได้ทุกคนทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ พี่ปุ้มจะใช้ ถั่วเขียวของไร่ทิพย์นะคะ500 กรัมนะคะ1ถุง500 กรัม แล้วเราก็ใส่หม้อใส่ถ้วยใส่กระมังที่สะดวกเลยค่ะ เทแล้วก็ล้างน้ำนะคะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้ข้ามคืนนะทำตอนกลางคืนได้เลยนะคะ แช่ทิ้งไว้ค้างคืนไปเลยค่ะ และเช้ามาเราก็มาล้างน้ำอีกครั้งนะคะ ล้างน้ำสัก 2-3 น้ำให้สะอาดรู้สึกว่าสะอาดแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปพักไว้ค่ะ พักไว้ให้มันสะเด็ดน้ำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมน้ำกันนะคะ แช่ค้างคืนแล้วมันก็จะแตกๆตัวแบบนี้แหละค่ะ เปลือกจะเริ่มร่อนออกแล้ว ทีนี้เรามาเตรียมน้ำนะคะ พี่ปุ้มจะใช้หม้อแขกสแตนเลสเนาะ ค่ะพี่ปุ้มก็จะใช้หม้อแขกสแตนเลสนะคะเนี่ยประมาณเบอร์ 26 นะคะ ก็จะใส่น้ำครึ่งหม้อเลยนะคะ ตั้งไฟให้เดือดเลย สิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือใบเตยแก่ๆเขาเรียกว่าใบเตยหอมเนาะล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็ขยำนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะให้กลิ่นของใบเตยออกมานะคะ มันจะได้หอมนะคะ ก็มัดเป็นปมไว้นะคะ เป็นมัดไว้เพื่อจะไม่ให้มันกระจายในหม้อแต่เอาจริงๆนะ เดี๋ยวมันก็กระจายอยู่ดีเวลาเราต้มให้เดือดนะคะ ตามนั้นเลยค่ะ ใส่ลงไปในน้ำเดือดเลยค่ะ ขยำขยำนิดนึงค่ะ ขยี้เพื่อให้เขากลิ่นหอมของเขาออกมานะคะ อันนี้ก็คือมือล้วนๆนะคะ <laughs> มัดแล้วก็ปล่อยให้ความหอมของใบเตยออกมา พอเขาโดนน้ำร้อนแล้วมันก็จะแบบออกกลิ่นหอมนะคะทำให้น่าทานทำให้ต้มถั่วเขียวเราไม่เหม็นสาบไม่เหม็นเขียวนะคะน่าทานเปิดน้ำให้เดือดแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ใส่ถั่วเขียวที่เตรียมไว้สะเด็ดน้ำแล้วนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ ดูแล้วมันจะรู้สึกแตกๆใช่ไหมคะ อันนี้คือเราแช่นานเนาะทั้งคืนเลย เปลือกมันเริ่มจะร่อนออกนะคะ แต่ว่ามันข้อดีก็คือการที่เราแช่นานเนี่ยทำให้เราต้มไม่นานนะคะ ประมาณ 30 นาที 40 นาทีเนี่ยถั่วเขียวก็จะแตกตัวและทำให้เราประหยัดแก๊สด้วยนะคะ ประหยัดไฟแล้วด้วยนะคะนี่ค่ะ พอเดือดแล้วเราใบเตยเราก็กดลงนะคะ เพื่อจะให้มันออกกลิ่นหอม มันโดนน้ำร้อนมันก็จะออกกลิ่นหอมเนาะแล้วก็ปล่อยไว้ค่ะ เปิดไฟขั้นแรกนี่พี่ปุ้มจะเปิดไฟประมาณ 80-90% เลยเนาะแรงนิดนึงค่ะ แล้วก็ต้มไปประมาณสัก 30 นาทีหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยค่ะอย่าลืมตักฟองออกนะคะ เพราะว่าฟองเนี่ยมันจะมาจากการที่ถั่วแตกตัวนะคะ อาจจะมาจากเปลือกบ้างอะไรบ้างไม่รู้อ่ะ มันสกปรกหรือเปล่าเราไม่รู้ แต่ว่าเราตักออกจะสบายใจกว่า <laughs> น่าทานกว่าเยอะเลยนะคะ ตักฟองออกแล้วดูน่าทานขึ้นไหมคะ ว้าว แตกตัวแล้วเห็นไหมคะ ถั่วเริ่มเปื่อยแล้ว เห็นไหมคะ ในที่สุดใบเตยมันก็หลุดออกจากมัดเหมือนเดิม มันก็แตกตัวเหมือนเดิมไม่เป็นไรค่ะ ปล่อยให้มันต้มตรงนั้นให้มันหอมเต็มที่ก่อน เดี๋ยวค่อยตักออกทีหลัง เนี่ยค่ะ เต็มที่แล้ว ก็คือตรงเนี้ยสุกแล้วที่แล้ว ตักใบเตยออก ตักฟองออก ขั้นตอนนี้พี่ปุ้มลืมถ่ายรูปตรงที่ว่าใส่น้ำตาลประมาณ 3 ทัพพีนะคะ แล้วก็เกลือ 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็คนและชิมรสชาติที่เราชอบดูนะคะ แต่ส่วนนี้พี่ปุ้มจะไม่ทำหวานมาก เพราะว่าเราทำเพื่อสุขภาพเนาะ เราทานเพื่อสุขภาพ ก็ไม่เน้นหวานนะคะ เน้นโปรตีนจากถั่วนะคะ แต่ว่าก็จะมีรสหวานปะแล่มปะแล่มนิดนึง ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้ว ต้องขอโทษนะคะ มือหนึ่งถือกล้อง อีกมือหนึ่งทำอาหารมันก็เลยไม่ถนัดเนาะ มองไม่เห็นถ้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีถ่ายภาพนิ่งให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ถั่วก็จะแตกตัว น้ำก็จะออกสีขุ่นๆนิดนึงไม่เป็นไรค่ะ เวลาทานและได้รสชาติมากๆนะคะ หอมและหอมใบเตย แล้วก็หวานน้ำตาลปะแล่มปะแล่ม มันถั่วนะคะ เหมือนเราทานถั่วป่นอะไรอย่างนั้นเลย อร่อยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ทานได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ แล้วก็คุณสมบัติของถั่วเขียวนะคะ อีกอย่างหนึ่งจากโปรตีนแล้วเราได้แก้ร้อนในได้ด้วยนะคะ ก็ท่านไหนอยากทำทานก็ลองไปทำทานดูนะคะ แล้วได้ผลลัพธ์ยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ให้พี่ปุ้มด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง อย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามกันด้วยนะคะ